โอ้โหอะไรคะนั่นน่ะ มันใหญ่มากไปดูเราไปดูใกล้ๆกัน ดูความ ความสว่างของมันนะคะสุดยอด โอ้ย มันคืออะไรมันคืออะไรมาดูกันให้ชัด อือหือ มันคือท่อสูบน้ำค่ะเราเติมน้ำให้กุ้ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปของเรานะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวไฟฉายคาดหัว รุ่น SY ยี่สิบสี่ หนึ่ง นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ หัวใหญ่ไฟสว่าง เป็นรุ่นที่สว่างที่สุด สว่างกว่ารุ่นอื่นๆ ของยี่ห้อ สามยี้มนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ ใหญ่กว่าเพื่อน สว่างกว่าเพื่อนแล้ว หัวใหญ่ไฟแรง แต่มันก็ไม่ได้หนักเกินไปนะ เนี่ยเวลาประกอบใช้งานกันอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ ใช้หลอดไฟ LED แบบพิเศษ สิบ วัตต์จำนวนหนึ่งดวง ประหยัดไฟโดยการหรี่ไฟได้ตามต้องการ แสงไฟพุ่งแรงและไกลเป็นพิเศษ ใช้สำหรับการเกษตรกรีดยางจับสัตว์และซ่อมบำรุง ระยะการชาร์จ แปด ชั่วโมง แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือกันน้ำได้ด้วย กันน้ำดำน้ำ ไม่ต้องกลัวโดนฝนตกน้ำสบายมาก ตัวนี้เป็นแสงสีเหลืองนะ คือไฟตัวนี้เราใช้งานแล้ว แล้วมันสว่างสะใจมากเลย ใครที่ต้องการไฟสว่างมากๆ ถ้าได้ตัวนี้ไป สะใจแน่นอน เดินป่าค่ำกลางคืน กรีดยาง สบายหายห่วงไม่ต้อง กลัวอันตรายจากสัตว์มีพิษ สายคาดหัว แล้วก็สายชาร์จ เสียบชาร์จตรงนี้นะ ไม่ต้องกลัวตกน้ำโดนน้ำรุ่นนี้สบายมาก กันน้ำได้ดำน้ำถูกฝนสบายหายห่วง ใครที่ต้องการไฟสว่าง อย่าลืมนะครับ รุ่น SY ยี่สิบสี่ ขีดหนึ่ง ตราสามยี้ม ไปร้านค้าหาซื้อมาใช้กันได้เลย รับรองสะใจแน่นอน ผมใช้แล้ว อันนี้ก็ฝากไว้ให้ญาติๆเนี่ย จากที่เขาเคยใช้แล้วเขาก็สั่งอีก เพราะมันสะใจจริงๆ ถ้าคุณได้ตัวนี้ไปเรื่องไฟฉายไม่ต้องพูดถึงอีกแล้ว คุ้มค่าทุกการใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ได้โม้เกินจริงนะ คือมันดีจริงๆ เราใช้เองเราก็เลยบอกต่อ แต่ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็ติดต่อมาทาง คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้ก็ได้นะ เราก็สามารถส่งให้ได้เหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะ ถ้ามีอะไรที่คิดว่ามีประโยชน์ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปอีก โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูความสว่างของไฟฉายตัวนี้นะครับ อันนี้คือเสาไฟฟ้าแรงสูงนะเนี่ย ส่วนมากเห็นช่างไฟฟ้าเขาใช้กันเยอะนะไอ้รุ่นนี้รุ่นนี้เพราะว่ามัน ส่องได้ไกลมากเวลาซ่อมไฟอะไรเนี่ย เนี่ยเสาไฟฟ้าแรงสูงส่องเห็นชัดเจนเลยเนี่ย แล้วก็พวกที่ชาวประมงออกเรือทะเลเนี่ย จะใช้กันเยอะรุ่นนี้ ทางเดินข้างหน้านี่มองเห็นชัดเจนเลยนะ คือมันสว่างมากๆสว่างจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆกันนะ ไม่รู้จะบอกยังไง แล้วแต่ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปถามดูนะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดู